ช่วงเวลากลางคืนคือช่วงเวลาทองคำที่ร่างกายสามารถฟื้นฟูซ่อมแซมตัวเองได้ดีที่สุด แต่ถ้าบางคนที่ทำงานกะดึกนั่นแปลว่ามีผลกระทบต่อฮอร์โมนเมลาโทนินและคอร์ติซอลละทำให้หลายคนภูมิคุ้มกันตกป่วยง่ายสมองเบลอไม่สดชื่น ระบบเผาผลาญก็ค่อยๆรวน นักวิจัยด้านนาฬิกาชีวิตบอกว่า คนที่ทำงานกะดึกมีแนวโน้มจะเป็นโรคอ้วน โรคเบาหวานและโรคซึมเศร้าสูงกว่าคนทั่วไป และที่หนักกว่านั้นคือ คุณเองเนี่ยอาจจะเริ่มสับสน ไม่รู้ว่าตัวเองเหนื่อยจากงาน หรือเหนื่อยจากการที่ร่างกายฝืนธรรมชาติอยู่กันแน่สำหรับใครที่จำเป็นต้องทำงานกะดึกจริงๆนะ ก่อนนอนให้จัดห้องนอนให้มืดสนิทหรือจะใส่ผ้าปิดตาก็ได้ และลดเสียงกระตุ้นอาจจะเปิดเสียงธรรมชาติคลอตอนนอน ให้สมองรู้ว่าเป็นเวลานอน หลังตื่นถ้าตื่นตอนที่พระอาทิตย์ตกลงไปแล้ว ให้เปิดแสงโทน warm light เพื่อเป็นการจำลองช่วย reset นาฬิกาชีวิต หลีกเลี่ยงของหวาน อาหารแปรรูป คาเฟอีน และความเครียดสะสม แล้วในช่วงก่อนเข้านอน สาม ชั่วโมงไม่ควรกินอาหารใด ๆ แล้ว จะทำให้นอนหลับง่ายขึ้น หลับลึกขึ้น ไม่รบกวนร่างกายที่กำลังฟื้นฟูช่วงเวลาที่คุณนอน ขออวยพรให้คุณสุขภาพดีขึ้นและหน้าเด็กลงรักทุกคนค่ะ